อ่ะสวัสดีครับพี่น้องบ้องปู่ต่างบริการศึกษานะ วันนี้แอดแมวนะ จัดกิจกรรมแจกของอีกแล้วนะ กิจกรรมคืออะไรครับ แชร์เทคนิคล่าไอเทม Once Human ฮะ ก็คือบอกต่อความรู้แชร์จุดลับเทคนิคเอาตัวรอดใน Once Human กิจกรรมพิเศษสำหรับชาวเซิร์ฟ Lunar Oracle ย้ำนะ Lunar Oracle นะ กิจกรรมนี้คอมเมนต์เทคนิคการเอาชีวิตรอด จุดฟาร์มของพิกัดสัตว์เลี้ยงหายากในเกม Once Human เซิร์ฟ Lunar Oracle เนาะอย่าลืมเขียนคำอธิบายสั้นๆว่าเทคนิคของคุณช่วยอะไรอย่างไร หรือของที่ฟาร์มได้สำคัญยังไงนะฮะเพิ่มรูปภาพหรือคลิปถ้ามีนะจะดีมากเลย ของรางวัลก็เป็นชุดเซ็ตแพนด้าบวกกับ 300 แต้มเติมเงิน 300 เนาะ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 26 มกราคมนะครับ ตัวอย่างเช่น พิกัดสัตว์เลี้ยงหายากใส่พิกัดมาอยู่ตรงไหน เดินตามเส้นทางไหน เดินแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังต้องเตรียมของเตรียมอะไรไปด้วยไหม เทคนิคการเอาชีวิตรอด ถ้าถูกโจมตีตอนกลางคืนให้แกล้งตาย แล้วมอนจะเดินผ่านไป จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้คือสร้างความร่วมมือในชุมชน เพิ่มความสนุกสนานให้ความรู้กับผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์ ช่วยให้สมาชิกใหม่ได้เรียนรู้เทคนิคจากผู้เล่นเก่าเนาะยังไงก็ขออนุญาตฝากกิจกรรมนะฮะในกลุ่ม Once Human THPC Mobile กลุ่ม แอดแมว ด้วยนะฮะขออนุญาตฝากกลุ่มด้วยนะครับกับกิจกรรมนะฮะกิจกรรมสิ้นสุดวันที่ 26 มกราคมนะครับโอเคยังไงก็ฝากด้วยครับไปแล้ว